สบายดีสบายดีกันตอนแรงๆเด้อทุกคนมื้อนี้ก็มาอยู่กับน้องบอมในช่องน้องแฝดบอมยูเนาะ ทุกคนมื้อนี้รถหลายขนาดเราก็เป็นมื้อสั่นวันดีเนาะมื้อวันหมานที่น้องบอมมาขายเลขกับเพื่อนจ๋า
หวังว่ามื้อนี้สิไปเฮ็ดอันเครื่อง
เอ็นผิดหวัง
พิมพ์บ่แม่นเครื่องพิมพ์เลขเอิ้นล็อกอีกเด้อ
จนแล้วนี่น้องบอมมา
เนาะน้องบอกมาพิมพ์เลข
ขายเลขช่วยเอ้ยจ๋าเนาะมาขายเลขที่แต่ว่าเขาถ่ายลงที่ช่องจ้าจ๋าสาวลาวเนาะไปฝากไปติดตามช่องเอื้อยเพิ่นเด้อเนาะ
เอาบ่แม่นเอาลงซ่องตัว
เอาลงช่องเขาเนาะฝากไปติดตามช่องเจ้า
เออ
<laughs> ก็ฝากทุกคนไปติดตามช่องจ้าจ๋าสาวลาวด้วยเนาะแต่ว่ามื้อนี้
เดี๋ยวเฮาแม่น บ่ตัวเนี้ยมาไว้ไฟเลย
นี่เนาะทุกคนอันนี้เป็นอันมันหมาดของเพิ่นเนาะ
ฟัง เอามันมาเอามันแลนมันขึ้น
มันไปทางเดิมหัวมาทางเดิม
ฮ้อนว่ะ ฮ้อนว่ะ
บ่
นี่เนาะ
มีพัดลมให้ด้วยนะคะมีพัดลมให้ด้วยโอ้ยคักขนาดเนาะมาอุดหนุนช่วยแม่ค้าตาดำๆเด้อ
อันนี้ แม่น รถลายนะทุกคนเนาะ แต่แถวนี้จะเป็นไฟแดงทางหลวง อันนี้จะเป็นบอสจะสายเฮ็ดเวียก แล้วเรามานั่งขายเลขอยู่บ่นี้
ทุกคนมาช่วยอุดหนุนน้องบอมซื้อเลขแด้ อ่ะห่วยเดี๋ยวนะ ห่วย
หวยมือถือ SMS นี่
อ๋อนี่เนาะ ก็จะประมาณนี้เนาะ
โอเคเดี๋ยวเรามานั่งเบิ่งเนาะว่าเราสิได้ขายเลขบ่
ใช้แค่ดังก็เพราะว่าคนหลาย
ใส่ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนึงเนาะทุกคนเนาะ
รถเยอะมาก นี่ยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งเลยนะเนี่ยโคตรขนาดเลยเนาะแบบรถหลายขนาดทุกคน หลายขนาดเลยหลายอีหลีรู้ไหม เมื่อกี้นี่รถติดเอาแทบอะเนาะ ถ้าเสียง บ่ได้ยินก็ถ้าบ่ได้ยินก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะเพราะว่าเสียงรถหลายโพดเนาะ วันนี้เราก็มากับ มื้อนี้น้องบอมก็มากับเอ้ยจ่าสองคนเนาะน้องยูก็แต่งกินอยู่เฮือนแต่ว่าน้องยูหันแต่งกินท่าพวกเขาแล้วพวกเขามาขายเลขเนาะเพื่อจะเก็บเงินไปเที่ยวฝั่งไทยเนาะทุกคน <laughs> แบบประหยัดตังค์นะคะต้องหารายได้ไปเที่ยวฝั่งไทยก่อนเพราะว่าอยากไปเที่ยวฝั่งไทยมากเลย โอ้รถค่ะ
เนี่ยเบิ่งลูกค้า
โอ้รถได้เนาะ
เออ บ่ฮอด4 ล้าน4แสนปลาย โตเงินเก้าก็มี
รถติดมากตอนนี้ สุดสายหูสายตาเลยทุกคน
โตเงิน
นู่น
เก้าเก้าปลายพัน
รถโรงพยาบาลเกือบไปไม่ได้
โอ้ปลายพันเลย
อุ้ย รถติดมากเลยตอนนี้ติดมากๆ
ของพ่อแม่แน่
ทุกคนตอนนี้แม่
เลขที่โตก็เอาเลขหกโตก็เอา
<laughs> เห็นแต่นานะตอนนี้แม่โทรมาสั่งซื้อเลขเนาะ
ได้รักเด้อ ใส่ลักไหน
ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะทุกคนแบบค่ำปิกปีเลย
เอาอยู่นั่นผู้มีบาเลสามโตหั่น
แม่ก็โทรมาสั่งซื้อเลข
มี มันก็มีมันก็ไล่เนาะ
ส่วนน้องบอมหันนั่งขายเลขเนาะมือนี้แปลกขนาดบ่ได้ขายจากน้อยเลยทุกคนเนอ
ไล่ก็ ก็เว้าเองเนาะจะต้องใส่ลักไหน
บ่ได้ขายเลขจักน้อยเลยเนาะ
อันจดตามเลขสามโตอยู่หั่นน่ะ
บ่ทันมีคนมาซื้อเลขน้ำเฮาจักน้อยเพราะว่าเฮานั่งอยู่นี่กะบ่ทันมีคนซื้อเลข
เธอรักมัน
บ้าบักอะไร
น้ำเฮา
เออทำมื้อนี้น่ะ
นี่
บักไล่ก็
บ่มีคนซื้อเลขน้ำเฮาก็ย่าเนาะแต่ว่าเฮาก็ซื้อเลขเนาะ <laughs> นี่น้องบอมจะให้เบิ่งเนาะ
บ่ อันจักโต
12 ป้องพุ่นน่ะ
อันเลขสามโตน่ะ
12 ป้องพุ่นน่ะ
เราไม่ได้ขายเลขแต่เรามาซื้อเลขเนาะ
12
เอา
นี่
ป้อง
อันเลขสามโตพอที่สองฟองน่ะ
น้องบอมซื้อเลข5 ตัวเนาะ
เออ แล้วแต่ว่าอีแม่เสาลักเดอเซอร์แล้วก็แล้วเท่านั้นแหละ
มัน หวังรวยทางลัดเนาะหวังรวยซื้อเลข6ตัวซื้อเลข6ตัวแต่ว่าเฮาซื้อบ่ได้ซื้อเลข6 ตัว
อันมือนี่รักอย่างมือนี่น่ะน้ำรักอย่าง
เฮาซื้อเลข5ตัวนี่เนาะทุกคนประมาณนี้
มื้อนี้วันจันทร์แม่นลักหนึ่งกับลักห้า
เลข6เลข5ตัวแต่ว่าเลข5ตัวนี่คือ
เออเอาโซโล่รักหนึ่งรักห้า
ประมาณ จากเลข5ตัวนี่พันกีบคือผลจากล้าน
เท่าไหร่ก็40
40 ล้านเนาะน้องบอมซื้อพัน
40 กับแปดเด้เบิ่งอยู่นี่เด้
แม่นวะสิเด้อ
เอาเลขสามตัวได้เลขสี่ตัวเลขห้า
เลข 4 ตัว พัน
ได้ 5
ตัวเลข
กีบ
ล้าน
หกตัวสูงเธอทำไมเด้
อ้าว
เลขห้าตัวได้40
เด้อ
เลข5ตัวได้
เอาเลขเลยก็ฟังประธาน
40 ล้านเนาะนี่ มันจะมีอยู่นี่เนาะ
เอาเลข สามตัวเลขสี่ตัวเลขห้า
นี่คือเลข5ตัวที่น้องบอมซื้อแล้วก็ เลข 2ตัวยังบ่ได้แตะต้องเพราะว่าเฮาก็
ตัวเลขหกตัวสูงทำไมรถ
หวังไว้ทางลัดอันนะ <laughs> บ่แม่นทุกคนแบบ
แล้วจะใส่ให้มา
เขาเจอบอก
อยู่ๆน้องบอมลงแตะเนาะแล้วมันออกมากันเลยจำเป็นต้องได้เอาเนาะบางเทื่อ
เออ สูงทำไมแล้วแต่เธอ
มันบอกหมานเฮาเนาะ
เออเออเออ
มันบอกหมานเฮาก็เลยจำเป็นต้องได้เอากับเพิ่นเพราะว่าเพิ่นบอกแหกหมานเฮาหันนะ
ก็เจอแล้ววะ
ผมบอกแหกมัน
ก็ดีใจเนาะ
เรื่องเธอเด้อแล้วบอกแม่เขาอีแฟนใจเขาแล้ว
<laughs> แล้วตอนแรกทุกคนต้องรอมาติดตามมาลุ้นน้ำกันเนาะว่าอัน น้องบอมสิได้จักล้านเนาะ
น้องจะมาเอาอยู่ที่
<laughs> ตื่นเต้นไม่มีใครซื้อแต่เราซื้อเอง
เออเออเออ
เจอแล้ววะ
ก็ได้เนาะ
เออเออ สลักหนึ่งกับลักห้า
แม่ก็สั่งซื้อเลขอยู่เนาะ สั่งซื้อเลขอยู่เลย ลูกค้าเราก็คือแม่เนาะ <laughs> คนแรกเลย <laughs> แม่เบาเลข4ตัว5ตัวเดี๋ยววะ น้องบอมกับ
เอาเลขสี่ตัวห้าตัวหกตัว
เออจา น้องบอมกับเออจาถ่ายกันเนาะน้องบอมขายเลข4ตัว4ตัว5ตัว6ตัวเออจาขายเลข2ตัว3ตัว แม่นไผสิได้ขายดีกว่ากันเนาะเพิ่นว่าให้อันอย่างเขาเอิ้นว่า แข่งกันขายแม่นไผสิได้ขายดีกว่ากันโอ้ตอนนี้ค่ำขนาดเลยทุกคนค่ำมาก มานั่งแต่สวยจนค่ำเลย
พอละ
ค่ายเลยก็เป็นน่ะ
ค่ายแล้วแหละ
เรื่องพอเด้อ เรื่องพอเด้อ
เบิ่งก่อน
อู้2 4 6เลขหกโตกอาบอมคือมีสามเก้านำ
เอาว่าซื้อโทรก็ซื้อ
อีบอมจดอันเลขหกตัวพิษอีแม่ทางท้ายมัน15เลขนู่ตัว
จักแหละ
39มันเลขอะไร3979เลขเอียน อาจีก็เอาเลขหกตัวให้เราไหม
ขี้กล้องนี่วะ
บอ เดี๋ยวเบิ่งก่อน
<laughs>
เอาเลขหกตัวให้เรา
เลขหกตัวเนาะ
เออใส่เลขนู่ทางท้าย
เออแบบนี้วะเข้าใจได้2 4 5 6 5แล้วก็15เนาะ
15แล้วเต็มน้ำรถนะ10 20 30 35
บวก35
พอดี 100,000
โอ้ 100,000แม่อีแม่รวยละเด้อถึง100,000
เรือซื้อเล็ก
100,000
หมด100,000โอ้สุดยอดเป็นประวัติศาสตร์
ซื้อ 10 อีกแม่
เป็นประวัติศาสตร์
ซื้อ10กับ00อีกแม่
ซื้อแล้วนะ
ซื้ออีกสบอก
เอาจัดไป
ซื้ออีกวะ
แล้วอันลูกย้ายเงินเฮ้ยแล้วลูกมาเอาอยู่พี่เด้อ
สิไล่ราคาพิเศษให้เด้อ
ทุกคน รอแล้วรอเล่ารอแล้วรอเล่า ก็ยังไม่มีลูกค้ามา
แต่ว่าตาจามีนะคะมีลูกค้าออนไลน์
ลูกค้าทางออนไลน์นะคะพี่จ้าแต่ว่าน้องบอมไม่มีค่ะรอแล้วรอเล่ารอสงสัยลูกค้าคงตื่นความสวยน้องบอมงานเพราะน้องบอมมาขายเลขค่ะ
0763
<laughs> มาขายเลขเพื่อจะทอนตังไปเที่ยวประเทศไปเที่ยวกรุงเทพเนาะแต่ก็ คงต้องทำใจแล้วล่ะ <laughs> ทุกคน ยิ่งค่ำก็ยิ่งมีรถเยอะแต่ไม่มีลูกค้า
เพราะว่า เปอร์เซ็นต์น้องบอมเขาก็จ่ายหมดแล้ว
ใช่ใช่เปอร์เซ็นต์ของเราเราไปซื้อเลขหมดแล้ว
ฮัลโหล
<laughs> ทุกคน
เล็กหกโตก็จะได้2,000 นั่นว่ะ
ในที่สุดเราก็มีลูกค้าเนาะ นี่ในที่สุดก็มีลูกค้ามาซื้อ คนแรก
1 8 2 7
เราไม่ได้ขายเนาะเออจ้าขายให้
เลขสองตัวเอาบ้างเท่าไหร่
เอาตัวละ10,000
คนที่สองมาอีกแล้วทุกคน
บอม
029
เอาไหมบอม
อ่ะ
ไม่ให้น้องบอม
029
029เอาตัวเท่าไหร่เอาเลขหกตัว
ตัวละพันตัวละพัน
029ก็เลขสองสองสามตัวตัวละพันขาย
เออ
ขายไหม
น้องหวะ
แม่
318
มีลูกค้ามาอีกแล้วทุกคน นี่
เอาตอนไอ้เวลาไอ้คุณออกมากันเลย
มีพี่ๆ FC ถามมาหลายเนาะว่า หวยลาวนี่เฮ็ดจั่งใดเนาะเวลาพิมพ์มันก็จะประมาณ
ใช่ซ้อมไว้เพื่อที่คืออะไรนะ
เดี๋ยวอีกจักหน่อยเดี๋ยวน้องบอมสิถ่ายให้เบิ่งเนาะว่าวิธีการ
ถ่ายอยู่ไส
ขายหวยลาวเป็นจั่งใดเนาะ
บอกอันนี้คือซองยูทูบน้องสาวคือ
เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ
ซ้อมไว้เด้เพื่อจะคือ
นี่นะวิธีการพิมพ์เนาะ
เมื่อกี้ 468 486
อ๋อ486เพิ่มอ่ะ
เออ10,000
อันนี้ซุ่มตัวละพันเนาะทุกคนเนาะ
สุ่มตัวละพัน
กดซุ่มหกตัว
แล้วก็6ตัวเนาะสุ่มตัวละพันเลข6ตัว
มันจะออกมาประมาณนี้เนาะ
นี่
มันจะต่างกับอันลอตเตอรี่ไทยเนาะทุกคนเนาะเป็นประมาณ
ประมาณนี้ แม่นนี่
เออ
เสร็จไปที่เรียบร้อยนะคะ
ขอบใจเด้อ
ใจเด้อเจ้า
เฮงๆเด้อ
ขอบใจเด้อ ป้ามีลูกค้ามา
มีลูกค้ามาอีกแล้วทุกคน
เดี๋ยวน้องอยู่ป่าไปก่อน
<laughs> เดี๋ยวต้องอยู่ป่าไปก่อนนะเมื่อกี้นี่มีลูกค้ามาเนาะ นี่
อีออกตัวใดผู้สาว
นี่เราผู้บ่าวทำเล็กเดียว
ว่าเราออกเลขเงินรถ
เอาซื้อเลขเงินเนี่ยก็เลยว่าบอกให้ออกเลขเงิน <laughs> รอขายเลข นี่ก็ เลขปิดตอนจักโมงก็จ้ะ บอก
8 โมงตรง
8 โมงตรงเนาะนี่ก็ใกล้สิฮอด8 โมงตรงแล้วเนาะ7 โมง กำลังสิปิดเนาะ เวลาขายเราก็จะประมาณนี้เนาะ ตรง
ใช่
แล้วจักน้อยเฮาสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะจักน้อยขายซื้อขายเลขน้องอยู่ก่อน
ใช่เลย
เอา653069 5,000สองตัวนี้พอ
เลขซองตัวเบาอ่ะ
ฮะ
เลขซองตัว
3969อ่ะ เอาหูละ2,000เหรอ โอเค
ตอนนั้น
เออ
เลขอันหกตัวทำได้2,000มันเต็ม ถ้าประมาณ8 โมงยางสิแล้วแม่มันมักเต็ม
ฮะ
ประมาณ8 โมงยางสิคันเอาโต5,000บ่ค่อยได้นะ
บัดนี้มาพิมพ์ของน้องยูเนาะน้องยูเอาเลขลิงเอาเลข
เลขหนู
เอาเลขหนู <laughs> ประมาณนี้เนาะจะนี่จะพิมพ์นี่นามสัตว์แล้วก็นี่ เต็มลักแล้วก็ซุ่มเลขเนาะนี่ก็พิมพ์ขายแล้วก็มีเลข สี่นามโซกเนาะแล้วก็เลข6 ตัว2ตัว3 ตัว4ตัว 5ตัว6ตัวเนาะ
ตัวอย่าง บ่ นี่ตัวอย่างคือเลขหนูเนาะนี่หนู
เลขหนู
มันจะมีอยู่15 55แล้วก็ 95เดี๋ยวน้องยูจะเอาเป็นเลขหกตัวเนาะแต่ว่าเป็นซุ่มเด้อเดี๋ยวให้น้องบอมผิด
95 เนาะก็จะประมาณนี้ 15
15 เพราะว่าสิเฮ็ดภายเลขให้น้องบอมใช้จำนวนเงิน 1,100 ซุ่
จำนวนเงิน 1,100 ซุ่ม
มหกตัว
ว้าย
กระทึกเลยดิ
ถึกวะ ถึกเนาะ
หกตัวอยู่อ่ะ สองสี่หกถือเลย
สองสี่ ถึกซะเนาะแตะโลเลแตะงัวคือเมื่อกี้นี่อีกละ ก็จะออกมาประมาณนี้เนาะเดี๋ยวจีกออกมาให้เบิ่งก่อน
บ่ฟ้าต่อเลย
บ่ทันโอ้ยจิกโอ้ตาย โอ้เกือบตาย นี่เนาะ
บ่ได้แล้วนะ
ได้ดิ
มันคาดเขาถึงหมดเลยดิ มาพี่พิมพ์เอง15 1,000
สูงเลขหกตัว
หกตัว
ก็จะออกมาวันนี้เนาะ
บินเมื่อกี้เนาะน้องบอมซิ่งมันคาดเนาะเขาจะมาลบก่อนบินที่นี่
เอาลบที่มา
ยกเลิก ลบแล้วเนาะมันคาดไปขึ้นเอาเงินไปได้
อ๋อ
ลบบินทิม เดไปขึ้นเอาเงินไป
สำเร็จ
ตอนนี้เราก็สิได้เวลากลับห้องแถวแล้วเนาะเพราะว่า
ได้เด้
ตอนนี้หมดเวลาขายเลขแล้ว เดี๋ยวเราเก็บเครื่องเก็บของก่อนเนาะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ห้องแถวเด้อไปเบิ่งผลเลขว่าสิออกเลขหยังเนาะมื้อนี้ตื่นเต้นขนาดเลยเนาะ
โอเคทุกคนตอนนี้น้องบอมก็มาถึงแล้วเนาะเราก็สิมาเบิ่งผลหวยเลขออก
แม่น
ได้แก่เลขที่ออก
น้องบอมซื้อเนาะ
เราจะต้อง400 ล้านมาแล้วทุกคน
จักโมงละ
<laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลา
โอ้ 8:30พอดีเลขออกเบิ่งดูเลขออกกันเด้อ
น้องบอมมาเนาะก่อนสิไปเนาะทุกคนคือน้องบอมไปขายเลขน้ำพี่จ๋าแล้วให้น้องยูอยู่เฮือน น้องยูก็มาแต่งกินท่าเพิ่นเนาะเพิ่นมาก็กินข้าวอาบน้ำเนาะก็จะประมาณนี้นี่
แม่น มาเบิ่งเนาะน้องบอมซื้อเลขอะหยังบ่อันนี้บ่ฮู้มันเลขอันเด้อเลขหกเลขสี่ตัวเลขห้าตัวเนาะบ่ฮู้คือกันว่ามันเลขอิหยัง โอ้เลขอันเด้อก็เออจ้ะ94เออจ้ะ บ่ฮู้
94เนาะ
โอ้น้องบอมซื้อ
น้องยูซื้อจะเป็นเลขหนูทุกคนซื้อเลขหนูเนาะมาเบิ่ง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 เลขออกแล้วมาเบิ่ง มาเบิ่งนะทุกคนนี่ เราจะเข้าเฟซไปนะเราก็จะพิมพ์คำว่าหวยพัฒนามือถือ
อันนี้
SMS เนาะเข้าไป
แม่น
นี่ อันนี้ <laughs> บัวใบบัวบุญก็คือตัวลิงนั่นเองนะทุกคนลิงที่ดังใน TikTok แล้วก็เฟซตอนนี้เนาะคือบัวใบกับบัวบุญเนาะบีบคอแมวทุกคนบีบคอแมวเบิ่งเด้อ บัวใบบัวบุญบีบคอแมว56 นาที เลขที่ออกได้แก่เลขให้ท่านผู้ชมออกก่อน ได้แก่เลขให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อน
เลข
ได้แก่เลข เลข
สิเดี๋ยวเบิ่ง โอ้เลขแมวป่า
โอ้ แมวป่า โอ้นี่นี่ทุกคน
ป้า
ตัวลิงบอกเลขเมื่อกี้นะมึงไหมมัน บีบคอ
แมวลิงบีบคอแมวเนาะ
ลิงบีบคอแมวน่ะ
ลิงบีบคอแมวแต่ว่าบีบอยู่ป่าเนาะเบิ่งแม่ออกเลขแมวป่าป้ายังบ่ซื้อ
หาซื้อเลข หาซื้อเลข เลขที่ออกได้แก่
ออก18ออก 18ออก718 เบิ่งน้องบอมซื้อ
ซื้อ น้องยูซื้อ 15กับ 55 95
โอ้ แม่อ่ำซื้อ55เออ15เนาะ
เว้ย
15มันไปออก18
เขาก็ซื้อ15ออก18เบื่อเลข4ตัวได้แท้448 718ป้า
ป้าอันนี้ออกหลัก7เบิ่งไหมคันเอา18เซอร์นี่เป๊ะเลยออกหลัก7
นะ
ออก8 1 8 7 1 8อันนี้มันบ่มี
718
อันนี้ก็บ่มีบ่เกิดจากตัว <laughs>
น้องยูนี่บ่ถือว่า
ป้าผลหวยออกมื้อนี้ออกเลขแมวป้านะทุกคนโอ้ยมีลูกค้าคนหนึงเนาะเพิ่นถามเลข18แม่นเลขหยังเนาะแล้วเพิ่นก็เอาบ่เอาบ่ฮู้เนาะตอนนั้นก็มัวขายเลขอยู่ลืมเบิ่งเนาะเพราะหลายคนเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นเอาเลขหยังทุกคน
ทุกคนเพิ่นส่งมาเพิ่นอันทางหวยเพิ่นเนาะเพิ่นเอาลงก็คือใบบุญใบบัวใบบุญเฮ็ดเพิ่นว่าสิ
หวัง
<laughs> นี่ก็คืองวดที่2เพิ่นบ่บอกเนาะวันที่เท่าใดงวดที่2มื้อนี้จะออกเลขหยังขอบใจ รูปภาพจากแฟนเพจส่งมาให้เพิ่นว่าสิเนาะแล้วเพิ่นเอาลงป้า
ออกเลข
บีบคอแมวเฮ้อเท่ๆอยู่กลางป่าพุ่นน่ะเพิ่นเอ็ดน่ะอุ้ยเนาะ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 
อัน บ่ถูกวังรวยทางลัดเนาะทุกคนวัง400
เห็นจุด เจอ
ล้านสิไปเที่ยวประเทศไทยบ่ได้ไปซ้ำ <laughs> งวดหน้าต้อง
ว่า จะไปเที่ยวประเทศไทยก็บ่ได้ไปซ้ำเนาะ คือจบเลย
งวดนี้ต้องนอนฝันต้องนอนก่อน
งวดหน้าต่อ งวดหน้าเอามืออีกก็ดี <laughs> โอเคทุกคนคลิปนี้เราก็จะลาทุกคนไปก่อนเด้อเนาะน้องบอมน้องจูน้องบอมและพี่จาก็ไปขายลอตเตอรี่กลับมาน้องกินข้าวอาบน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มาเบิ่งผลเลขที่ออกเนาะคือ400ล้านบ่ได้ไปเลยหายวับไปกับแก่น
อื ม
หายวับไปกับเกียร์ใบนี้เลยเนาะ บ่เป็นหยังเนาะเอาใหม่หมดอยู่ประมาณ100บาทเนาะทุกคนน้องยูซื้อ
<laughs> น้องอันเลขอันน้องยูซื้อเลขอะไรก็
เลขหนูเอ้ย <laughs> ไก่กันหายก็ว่าฟ้า
อืม
เลขหนูน้องยูซื้อเลขหนูออกเลขแมวป่า น้องซื้อเลขน้องยูซื้องูออกเลขกระต่าย <laughs> โอเคคลิปนี้เราจะลาทุกคนไปก่อนเด้อฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องบอมน้องยูเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย
กดไลค์กดแชร์ แม่บ๊ายบาย